เพราะฉะนั้นค่ะครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยาเคมีเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จะไม่ได้เข้าร่างกายเลยเพราะว่าเป็นคนรูปร่างดีอยู่แล้วแต่ทุกคนอย่าลืมนะครูเคยครูเคยน้ำหนักประมาณหกสิบกว่ามาก่อนนะคะตอนนั้นรู้สึกจะบวมยานะคะบวมยาบวมน้ำเลือดอะไรแบบนี้ค่ะตอนผ่าตัดเนาะหลังผ่าตัดจะบวมมากตอนคลอดลูกก็บวมมากหนักเลยนะคะบวมเลยทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้นะคะครูก็ได้คิดค้นอย่างที่บอกเนาะเป็นตัวแคปซูลหลายคนกลัวเพราะกลัวเป็นยาไม่ใช่ยานะคะเขาเป็นสมุนไพรนะตัวเดิมนะคะเป็นสมุนไพรที่นำไปบดละเอียดทุกคนฟังให้ดีนะคะตัวเดิมนะคะตัวเดิมก็คือตัวนี้นะคะ แบบอ่าหรือหรือแม้แต่กระทั่งเป็นชาชงนะคะหลายๆคนเห็นเป็นผงไม่กล้ากินทุกคนคะนั่นแหละตัวดีเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะทุกคนตัวผงผงนั่นแหละคือตัวของดีหลายคนไม่กล้ากินกลัวไตพังหลายคนไม่กล้ากินเห็นผงในชาชงเททิ้งทุกคนสังเกตไหมครูอ่ะจะเอาไว้ก่อนแล้วไว้เติมน้ำรอบสองรอบสามแล้วก็กระดกให้หมดเพราะว่าถ้าเรากินหมดตั้งแต่ครั้งแรกทุกคนน้ำสองน้ำสามอ่ะมันจะได้แบบได้ได้ในผงเนี้ยเจือปนไปด้วยทุกคนรู้ไหมว่าคุณต้องไปดูนะครูก็ไม่รู้ว่าคุณอ่ะแบบแบบรู้กันหรือเปล่านะคะสมุนไพรที่เป็นผงอะค่ะมันไม่ได้ตกค้างเข้าใจไหมมันเป็นเหมือนเรากินผักแท้ๆผลไม้แท้ๆเหมือนเหมือนคุณกิน ฝรั่งไม่ปอกเปลือกอะสวัสดีจ้าน้องดาแม่มาช่วยแจ้วแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> เออเหมือนคุณกินฝรั่งอะ ฝรั่งแล้วไม่ปอกเปลือกอะ ทุกคนแล้วเคี้ยวอะคุณเคี้ยวละเอียดเหรอคุณเคี้ยวไม่ละเอียดนะมันก็จะเป็นเศษของอ่า นี่แหละเป็นเศษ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 อะหรือคุณกินผักกินคะน้าก้านคะน้าคุณเคี้ยวละเอียดเหรอไม่ละเอียดพวกนี้เขาเรียกว่ากากที่จะไปทำให้ลำไส้คุณสะอาดนะคะมาถึงก็บอกว่าครูสวยน่ารักนะคะอืม เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะ กินเข้าไปค่ะนั่นแหละตัวดีค่ะตัวกากตัวอันเนี้ยเป็นกากใยอาหารที่มันจะทำให้ลำไส้ของเราสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะอ่าบางคนบอกว่าโอ้ฉันถ่ายทุกวันแต่มันไม่ได้สะอาดนะทุกคนบางคนไม่ได้ว่าถ่ายแล้วลำไส้จะสะอาดนะคะมันแค่ไปแบบว่าโอ้โหอัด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 กันไว้แล้วต้องเอาออกแต่ตรงผนังลำไส้มันไม่สะอาดเพราะฉะนั้นคุณต้องให้อ่าตัวกากมันเนี่ยค่ะไปช่วยหลายคนเททิ้งโอ้แม่เจ้าแม่เจ้า อมคุณจะเททิ้งทำไมอันนั้นมันกากใยมันนะคะมันคือกากมันนะคะที่เวลาบดแล้วอ่ะเราต้องใช้กากตัวนี้ไปชะล้างลำไส้ คุณเชื่อไหมเวลาคุณกินนะคุณจะเหลือไว้ในแก้วแรกหลายคนจะเห็นแล้วคุณจะเทน้ำสองน้ำสามแล้วกินเข้าไปเพื่อให้ลำไส้มันสะอาดพอลำไส้สะอาดทุกคนดูผิวพรรณ ผิวพรรณสวยแล้วอีฉันเช็คไตทุกปีปีละสองรอบนะคะปอดตับไตหัวใจม้ามพุงเนี่ยอีฉันพุงไม่เช็คค่ะอีฉันเช็คทุกปีปีละสองรอบเป็นไฟเบอร์ถูกต้องมีดาวมันคือเป็นไฟเบอร์อย่างดีหลายคนทิ้งครูเอ้าครูมาเห็นครูเพิ่งมาเห็นตอนมีงานเอ้าทำไมเขาไม่กินให้หมดวะไอเราเสียดายอะไอเราอยากแบบเห็นแล้วเราเสียดายไงทุกคนเพราะเราชอบตรงกากมันทุกคนนะคะเออทำไมครูถึงชงเข้มๆครูชอบกากมันเข้าใจไหมคะเพราะมันจะทำให้ลำไส้เราสะอาดนะคะแล้วหลายคนขายอย่างเดียวไม่เคยบอกลูกค้าเลยพอลูกค้าบอกมีผงอ๋อก็กินตรงน้ำใสๆอันไหนที่เห็นว่ามันเป็นตะกอนก็เททิ้งอ๋อ ทุกคนคะ อ๋ออันนั้นเป็นเป็นกากใยอาหารนะคะเป็นกากใยของสมุนไพรของผักผลไม้นะคะตัวนี้มีไฟเบอร์อย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์กันอีกรอบนะคะอีฉันไปเห็นแล้วอีฉันอยากจะเอาปากไปลองหรือไปขอกินประมาณนี้นะคะอีฉันทำอีฉันก็เสียดายแหละทุกคนค่ะอีฉันนี่เกียงตับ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 นะคะ